สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wisdom Journey ครับ ผมธนกฤต จรัสรุ่งชวลิตหรืออาจารย์ทีเจครับ
กับดร.ณพิชญา พชรปิยังกูรหรือดร.ออมค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องของ การ รู้จักตัวเอง
พี่ที่เจเคยได้ยินคำว่ามนุษย์เกิดมาพร้อมความไม่รู้ไหมคะหรือ human born ignorance
แบบเชื่อหมดหัวใจเลยแหละ
<chuckles>
<laughs> เพราะว่ามีเรื่องที่ไม่รู้เยอะมาก
เวลาตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราถูกว่าว่าเอ้ยทำไมไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมหรือแม้แต่เราโตขึ้นมาแล้วแล้วเรามาทำงานเนี่ยเราถูกเจ้านายหรือถูกเพื่อนร่วมงานบูลลี่ตำหนิเนาะ
อืม อืม
ว่าโอ้ช่างไม่รู้อะไรซะเลย
ของ
โง่จังเลย
ของพี่สมัยเด็กๆก็โดนแบบโอ้โหโดนว่าว่าโง่ไม่จริงๆไม่ใช่แค่ตอนเด็กนะตอนโตก็โดน
ใช่เราก็จะเสียใจกับคำนี้ใช่ไหมคะว่าเฮ้ยทำไมฉันโง่จังเลยอะเออเขาก็พูดถูกนะว่าฉันก็โง่
เออเห็นด้วย
คือลึกๆลึกๆเราก็ยอมรับนะแต่ลึกๆอีกลึกกว่าคือเราก็ไม่อยากถูกตำหนิใช่ไหม
อืม อ่าใช่ใช่
เออทีนี้เนี่ยพอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็ได้เห็นแหละว่าครูบาอาจารย์ทั้งสายธรรมะหรือว่าสายคนที่เขาแบบตื่นรู้ลอยตัวเนาะเขาก็จะสอนว่าเฮ้ยมนุษย์เรามันเกิดมาพร้อมความไม่รู้เลยนะ
อืม อ่า
แล้วเราก็มาเรียนรู้เอาอะ ขวบแรกที่เราโตขึ้นมาขวบที่2ขวบที่3จนกระทั่งเราโตเนี่ยเรารู้มากขึ้นกว่าตอนที่เราเกิดนะ
อืม อืม
มนุษย์คือ learning machine
อ่าที่เขาชอบใช้คำว่า งองูมาก่อนฉอชิง
<chuckles> แปลว่าอะไร
อ่า ก็คือ
อธิบาย
โง่มาก่อนฉลาด
<chuckles>
นั่นเอง
เออๆๆใช่ๆอันเนี้ยจริงนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่รู้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะพี่ทีจีพอได้ยินประโยคนี้จากครูบาอาจารย์อะ
ใช่ใช่
จากนี้ไปใครจะตำหนิเราว่าเราโง่เฮ้ยยอมรับเลยนะอ้าแขนรับเลยว่าเลยจ้ะโง่จริงๆ
ใช่
เพราะว่าช่วงอายุเราไม่กี่สิบปีเนี่ยเราไม่มีทางจะรู้จักโลกได้มากขนาดนั้นได้โลกอยู่มาเป็นล้านปี
ใช่โอ้โหข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ใช่ไหม
Google เงี้ยโอ้โหเรา มีเรื่องที่เรารู้นี่ถ้าเทียบใน Google นี่อาจจะไม่ถึงไม่รู้ว่าถึง1%หรือเปล่า
ใช่ อีกทั้งนะร่างกายเราเนี่ยพี่ดีเจพี่ทราบไหมว่าคุณหมอเนี่ยเดินตามหลัง
อืม
ร่างกายของเรานะ
อ่า
เรามาศึกษาร่างกายเราทีหลังนะคะ
อืม
เราโตมาก่อนแล้วเราก็ต้องไปมีอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมแล้วคุณหมอเนี่ยเรียน6ปีใช่ไหมเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเพื่อที่จะรู้จักร่างกายเราเพื่อจะที่จะรักษาเราเนี่ยเดินตามหลังวิวัฒนาการของร่างกายนะคะ
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยร่างกายมนุษย์เนี่ยพอเราเกิดมาปุ๊บไม่มีคู่มือ
อืม
ไม่มี user manual ไม่เหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อโทรศัพท์มือถือ
อืม อืม
หรือซื้ออะไรก็ตามที่ซื้อเข้ามาแล้วมันต้องบอกวิธีใช้
อืม
ร่างกายเราไม่มีใครสอนวิธีใช้เลย
อืม
คุณพ่อคุณแม่เราเขาก็สอนเราในแบบที่ท่านก็เคยถูกสอนมา
อืม
ไม่เคยมีใครสอนมาก่อนว่าร่างกายคือแบบนี้นะใช้แบบนี้นะทำยังไงเขาถึงจะอายุยืนนะ เอาไปใช้ยังไงถึงจะสุขภาพแข็งแรงนะใช้ยังไงมันถึงจะไม่ทุกข์นะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะไม่มี
มันเลยทำให้เราต้องแบบเหมือน ให้อภัย ผู้มีพระคุณเราเหมือนกันที่บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาสอนอะไรเราเนาะแล้วเราก็เลยอาจจะมีบางเรื่องที่จำถูกบ้างจำผิดบ้างเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ทุกคนทำดีที่สุดในเวลานั้นๆอยู่แล้วค่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วด้วยความขี้สงสัยของเราเนาะพี่ทีเจ เราก็จากการที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้จักตัวเองใช่ไหมคะเราก็ทำแบบทดสอบกันถูกต้องไหมพอเราโตขึ้นเราจะโตไปเป็นใครนะ
อ่าอ่า
<chuckles> เรามีนิสัยแบบไหนนะ บุคลิกลักษณะเราเป็นคนประเภทไหนเหมาะกับงานอะไรนะเหมาะกับแฟนแบบไหนนะ
อืม เออในพวกเว็บทั้งหลายมันก็จะมีแบบสอบถามออนไลน์เนาะให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ ดูดวงดูดวงศาสตร์ดูดวงนี่คือ
<laughs>
เราไม่รู้อนาคตไงขอดูดวงเพื่อได้กำลังใจหน่อยได้ไหม
เออ
อืม
ก็เลยนึกถึงเมื่อกี้พอบอกว่าศาสตร์แห่งการรู้จักตัวเองก็นึกถึงพวกอย่างโงเ่เฮงอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ
ค่ะ ใช
หรืออ่ย่างพวกที่เวลาเราชอบดูวันเดือนปีเกิดนักกษัตริย์อย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
คนแบบนี้ราศีนี้เป็นยังไงเนาะ
ค่ะ เวลาตกฟาก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยพอเราได้มาศึกษา soft skill หรือจิตวิทยาเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะมันก็จะมีในเรื่องของงานวิจัยนะคะเก็บสถิติงานวิจัยบุคลิกลักษณะ
อืม อืม
พฤติกรรมของคนเอามารวมกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็พอไปทำแบบทดสอบมันก็จะคำนวณออกมาให้เราว่าเฮ้ยเรามีส่วนคล้ายกับใครกันนะที่มีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลของเขา
อืม อ่า
นะคะไม่ว่าจะเป็น Clifton Strengths นะคะ DISC นะคะ DISC Personality หรือ Myers-Briggs ก็ตามนะคะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่นึกถึงคือนพลักษ์
พอเรารู้แบบเนี้ยแรกๆเราก็ตื่นเต้นใช่ไหม
อ่า
พอเราตื่นเต้นแล้วเฮ้ยฉันเป็นคนแบบนี้เหรอเหมือนเวลาดูดวงออกมาแล้วอ้าวเหรอฉันเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ยเออ
เออ
ใช่ไหมแล้วพอรู้แบบเนี้ยอะตื่นเต้นพอตื่นเต้นแล้วพอศึกษาไปลึกๆอีกเฮ้ยมันมีลึกกว่านั้นแฮะ
อืม
อืมอะไรที่เราทำเนี่ยแบบทดสอบทั้งหลายเนี่ยมันเป็นแค่อุปนิสัยและวิธีคิดของเราเองพี่ อืม
ประมาณเหมือน ระดับกายภาพระดับพฤติกรรมระดับบนระดับวิธีคิดที่เราสังเกตได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งอะอุปนิสัยพวกเนี้ยค่ะมันเกิดจากวิธีคิด
อืม
เกิดจากประสบการณ์เกิดจากสิ่งแวดล้อมเกิดจากความเคยชิน
อืม อืม
ซึ่งอะไรพวกนี้มันเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะ
อืม
ในช่วงเวลาหนึ่งเราอยู่กับใครเราก็จะมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับคนคนนั้นหรือวิธีคิดเราเป็นแบบเนี้ยพอเรามีข้อมูลมากขึ้นเราโตขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราได้เรียนรู้มากขึ้นเนี่ยอะไรพวกนี้เปลี่ยนนะ
อืม หรืออย่างเราเปลี่ยนสายงานอย่างเงี้ยเดิมเราเคยทำงานบัญชีไหม
ใช่ ค่ะ
เคยทำงานที่ตรวจสอบ QC Quality Control อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนละเอียด
ใช่
ทั้งๆที่อาจจะก่อนหน้าเราอาจจะไม่ละเอียดก็ได้นะแต่พอเรามาทำงานแบบเนี้ยเราก็เลยต้องละเอียด
ค่ะ
เนาะ
มันคือการเพิ่ม skill เข้าไป
แต่พอเราเปลี่ยนสายงานสมมติเราเปลี่ยนจาก
อืม
QC กลายมาเป็น Marketing
อืม
เราอาจจะแบบต้อง ไปคิดมุมมองอื่นๆมากขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ
ต้องมีความเจ๊าะแจ๊ะมากขึ้น
อ่า
จาก QC ที่แบบว่าอาจจะไม่ต้องเจอผู้คนเยอะเจอเอกสารก็พอใช่ไหมแต่พอเป็น
อืม
Marketing ปุ๊บเนี่ยโอ้โฮต้องกลายเป็น Extrovert ทันทีเลย
ใช่
อืมค่ะทีนี้ อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ ออมเนี่ยมาค้นคว้าความเป็นตัวเองมากขึ้นคืออะไรรู้ไหม
อืม อะไรอ่ะ
ก็คือตอนเรียนจบปริญญาเอก
อืม
วันที่สอบ defense พี่ดีเจ
อืม
เป็นวันที่ทั้งดีใจและรู้สึกเสียใจในเวลาเดียวกัน
อืม
พี่คิดว่าออมงงกับความรู้สึกไหม
เนาะมันย้อนแย้งเนาะมันยังไงหรอ
ใช่ มันย้อนแย้งตรงที่โอ๊ยฉันสอบจบแล้วฉันเรียนมาตั้งหลายปีฉันจบแล้วแต่สิ่งที่มันเสียใจคือความรู้ฉันหมดอายุวันนี้แล้ว <chuckles>
อื ม
เรียนมาหลายปีเลยความรู้หมดอายุวันนี้ทันทีเลย
อืม
กลับมานั่งอยู่กับตัวเองอะประมาณ6ชั่วโมงไม่ทำอะไรเลยอะเหมือนนั่งตาลอยไปเรื่อยๆ
อืม
<chuckles> สงสัยว่าอ้าวเฮ้ยแล้วยังไงแล้วยังไงต่อ ไอ้ที่ตามหามาไม่เจอ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ตัวเองตามหาอะไรด้วยนะ
อืม
ก็เลยนึกถึงความรู้ตอนสมัยม.ปลายที่ไปนั่งสมาธิ ที่วัดท่าซุงอะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะแล้วเราก็เหมือนกับอ่ะลองขอไปใช้วิชานั้นอีกสักทีสิก็ไม่รู้อะไรนะ
อืม อืม
ก็เข้าใจว่าเราเรียนจบแล้วเราก็น่าจะโล่งแล้วเนาะ
อืม
ตามหาความรู้มาจนถึงระดับปริญญาเอก
อืม
แต่ก็รู้สึกลึกๆว่าไม่เจอก็เลยกลับไปนั่งสมาธิ
อันนี้คือที่มโนมยิทธิ
ใช่
นะ
ใช่ค่ะแล้วมันได้พบแบบนี้ค่ะพี่ดีเจออมวาดรูปให้ดู
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเห็นความรู้เนี่ยออกเป็น หลายชั้นเลย
อืม
ชั้นแรกเนี่ยเป็นความรู้แบบโลกธรรม ลายมือออมสวยนิดนึงนะ
อืม
<chuckles> ชั้นที่สองค่ะ เป็นความรู้แบบรูปธรรม
อืมอันวงแรกโลกกระทำ
ใช่วงนอกสุด
เรื่องโลกโลกเนาะ
โลกโลกเดี๋ยวออมอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขอวาดก่อน ชั้นที่สามค่ะเป็นชั้นของนามธรรม
อืม
ชั้นที่สี่ค่ะเป็นชั้นของ ยังไม่มีชื่อเรียกอะ
อืม
<chuckles> ขอระบายสีเอาไว้ตรงนี้นิดนึงนะ
อ่ะโอเค
ขอระบายสีตรงนี้ไว้นิดนึง อ้าวหายไปแล้วเอาใหม่นี่อ่ะโอเคอะไรที่เราเรียนมาค่ะจนจบปริญญาเอกเนี่ยมันเป็นความรู้ส่วนนี้ สองส่วนนี้
อืมก็คือโลกกับรูปธรรม
ใช่ อยู่ในโลกธรรมกับอยู่ในรูปธรรมออมเรียนเภสัชศาสตร์ชีวภาพใช่ไหมคะออมเรียนวิทยาศาสตร์ตั้งแต่มปลายเลยมันคือเรียนสองส่วนเนี่ยก็คือ เนี่ยโลกธรรมกับรูปธรรม
อืม
แต่ในอีกความรู้สึกหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะ นามธรรมก็คือความคิดความรู้สึกความทรงจำ
อืม
ทั้งหลายเนี่ยเรามีกันไหมอะมีกันทุกคนแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงสิ่งนี้เลย
อืม
อารมณ์ความโกรธความอยาก
อืม
ใช่ไหมคะความรักความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้หมดเลย ซึ่งความรู้พวกนี้มาได้เอาตอนเรียน soft skill ช่วงที่เรียนปริญญาเอกแล้วมันเครียดมาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้เข้าใจลึกอะไรนะคะ ก็ตามที่จิตวิทยาเขาทำงานวิจัยมา เราก็อ่านตามนั้น เพราะว่ามันคือการศึกษาพฤติกรรมในแต่ละช่วงวัย แล้วก็ปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องที่ทำให้คนมีพฤติกรรมนั้นๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอเราได้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย วิชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะเขาพาเรา หลวงพ่อท่านพาเราไปอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
ไปอยู่ตรงที่ว่างอ่ะ อันนี้ออมเปรียบเหมือนตรงเป็นตาพายุอ่ะ พี่ดีเจลองนึกถึงภาพพายุเฮอริเคน
อ่าเคยดูหนังเรื่องทวิตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ทวิตเตอร์ก็ได้ค่ะ ที่มันเป็นพายุลูกใหญ่ๆเลยอะ หรือว่าแบบโอ้ยหนังพวกวันสิ้นโลกอะไรพวกนี้มันก็จะมีพายุให้เราเห็น ตรงกลางอะค่ะ มันจะเป็นช่องว่าง มันจะไม่มีแรงเหวี่ยง ไม่มีแรงหมุน
มันจะนิ่งๆเลย
มันจะนิ่งค่ะ แต่ว่าโลกธรรมทั้งหลายเนี่ยมันจะมีการหมุนนะ หมุนไปในทางเดียวกัน ถ้าจะเอาแบบตามกฎของเคมีอะ วงเนี้ยเนี่ยคือการเดินทางของอิเล็กตรอน เนี่ยเขาจะอยู่วงนอกๆแต่ข้างในตรงกลางเนี้ยค่ะจะอยู่นิ่งๆ
อืม
ก็คือโปรตอนกับนิวตรอนจะอยู่ตรงกลาง คือแบบฮะเดี๋ยวมันเหมือนกันขนาดนั้นมันมีความเชื่อมโยงอะไรกัน
อืม
ก็พบว่าอะตอมเนี่ยที่มีขนาดที่เล็กที่สุดเนี่ยค่ะ กับ การหมุนวนของจักรวาลของกาแล็กซี่เราอะก็หมุนไปทางเดียวกัน คือหมุนตามเข็มนาฬิกา
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนะ ตามเข็มขึ้นมาทางนี้ดิ นะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ อันนี้ออมก็วาดผิด <laughs> เอาใหม่ นี่นะคะ หมุนตามเข็ม
อยากให้ขยายความหน่อยอ่ะไอ้ตรง รูโลกธรรมกับรูปธรรมมันประมาณไหน
โลกธรรมคือบ้าน รถ
อ่าอันนี้คือโลกเนาะ
เงิน ใช่ค่ะ บ้าน รถ เงิน งาน อะไรอีกอะ
เคยได้ยินคำว่าโลกธรรมหมายถึง
โลกธรรม8
ชื่นชมนินทาเออ
ใช่อันนั้นมันมีความเกี่ยวข้องกันไงคะ
สรรเสริญวิอืม
ใช่ ได้ลาภเสื่อมลาภ
อืม
ได้ยศเสื่อมยศ
อืม
นินทาสรรเสริญ
อืม
อีกสองอันอะไรอะจำไม่ได้ สุขทุกข์ไหม
อ่าใช่สุดทุก
เออ ค่ะ นั่นแหละ มันก็จะอยู่ตรงเนี้ยเราป่วย
อันนี้คือโลกธรรมเนาะอืม
ใช่ค่ะ เราก็จะเนี่ยวนเวียนอยู่แถวๆเนี้ย เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย
อืม
ซื้อแบรนด์เนม ใช่ไหม สะสมเงิน ใช่ไหมคะ แล้วก็ช้อปปิ้ง ไปกินไปเที่ยวไปช็อป
หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านึกถึงแบบเรื่องอะไรที่เป็นนอกตัวเราอะ
ใช่
ภายนอกเลยเนาะที่เป็นโลกธรรมโอเค
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วพอเป็นเรื่องของตัวเราเองเนี่ย มันคือเราก็จะอยู่กันแค่ตรงเนี้ย
อ่าขยายความคำว่ารูปธรรมหน่อยประมาณไหน
เราอะไรที่จับต้องได้อะอะไรที่เป็นออมอะแล้วมองเห็นแล้วจับต้องได้อะแขนขาหน้าตัว
อืม
ใช่ไหมอะไรที่มันอยู่บนตัวออมเนี่ย
อืม
ตัวพี่ก็เหมือนกันเราก็จะเรียนกันอยู่แค่นี้วิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพพี่ออมเรียนมาจนจบปริญญาเอกเนี่ยออมก็เรียนอยู่เนี่ยรูปธรรม
ก็เรียนอวัยวะต่างๆของร่างกายอ่าโอเค
ใช่ ค่ะแล้วอะไรก็ตามที่ออมเรียนเกี่ยวกับโลกเนี่ยก็เป็นโลกที่เอามาเสิร์ฟรูปธรรมอันนี้อีกเช่นกัน
ยังไงเสิร์ฟยังไง
เสิร์ฟคือมาทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
อืม
อายุยืนขึ้น
อืมสวยขึ้นหล่อขึ้นอย่างนี้
นะคะ สวยขึ้นหล่อขึ้นดูแบบดู high class ขึ้น
มีซิกแพคอย่างนี้ดูดไขมันออกรูปธรรมจะได้ดูดีขึ้นอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ ใช่ค่ะมันก็มาเสิร์ฟอันนี้อยู่ตลอดเวลา
ไปเสริมดั้ง อะไรอย่างนี้
<chuckles> ก็ประมาณนั้นนะคะคือเราเข้าใจโลกธรรมเพื่อที่จะมาทำให้รูปธรรมเนี่ยมันสวยงามและมีความสุข
อืม อืม
แต่ในส่วนเนี้ยค่ะไหว อุ๊ยขออภัยในความ <chuckles> อ่ะโอเคค่ะทีนี้เนี่ยพอวิชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะค่ะท่านสอนให้เรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าความเข้าใจสิ่งที่เราออกมาอยู่กับโลกปัจจุบันน่ะเรามาอยู่กับรูปธรรมอยู่กับโลกธรรมแล้วพอมันชิฟไปตรงนี้เลยอะค่ะ
อ่ะ ตรงกลางอืม
ใช่มันชิฟไปตรงกลางเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าความเชื่อมโยงอยู่ตรงไหน
อืม
ตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีความคิดอะไรแบบนั้นเลยนะพี่ทีซีเราก็เด็กเนาะให้ทำอะไรเราก็ทำเราก็ไม่ได้มีความสงสัยใคร่รู้อะไรขนาดนั้นอันเนี้ยเราก็เรียนมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่จบนั่นแหละถึงบอกว่า
อืม
มันไม่เจอสิ่งที่ตามหาความสุขมันอยู่ตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนสี ความสุขอยู่ตรงนี้ไหมหรือความสุขอยู่ตรงนี้หรือความสุขอยู่ตรงนี้
อืม
นะคะก็เลยอ้าวแล้วยังไงต่อนะแล้วเราก็พบว่าพอเรามาทำความเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยอ๋อโอเคความสุขมันอยู่ทุกที่นั่นแหละ
อืม
แล้วเราก็เลือกได้ด้วย เราสามารถอยู่กับโลกให้มีความสุขได้คือเรามีบ้านมีรถมีความสัมพันธ์ที่ดีมีงานที่ดีอยู่ได้นะคะเราอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้
อืม
เรามีร่างกายสุขภาพแข็งแรงเรามีความสุขดีกับร่างกายที่แข็งแรงไม่ป่วย
กับรูปธรรมก็ได้
กับรูปธรรมก็ได้ นามธรรมนะคะคือเราเป็นคนจิตใจสงบไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมเราโกรธเก่งไหมเราเข้าใจการทำงานของนามธรรมภายในตัวเราได้ไหม
อืม
นะคะเราสามารถอยู่ตรงนี้ก็ได้ด้วย
ตรงนี้หมายถึง
หรือ นามธรรม
นามธรรมโอเค
ค่ะแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยค่ะตรงที่มันเป็นที่ว่างๆตรงเนี้ย
ตรงกลาง ที่ว่าง
ที่บอกว่ามันเป็นตาพายุเนี่ยพี่ที่จะลองนึกภาพแบบเวลาเราซูมเข้าไปอะในภาพเนี่ยซูมแบบเนี้ย เนี่ยพอเราซูมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันซูมไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ มันจะไม่เจออะไรเลยเหมือนเป็นตาพายุนั่นแหละ
อืม
นะคะมันคือที่ว่างคือเวลาไปนั่งสมาธิเขาให้เราเห็นความว่างเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวของชั้นนี้ เนี่ยเคลื่อนไหวไปมาของชั้นนี้
อืม
เคลื่อนไหวไปมาของชั้นนี้
อย่างที่เวลาเรานั่ง mindfulness นั่งสมาธิหรืออะไร
ใช
ก็คือ่ กลับมาอยู่นิ่งๆเพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วอีกที่สุดของที่สุดของการนั่งสมาธิคือเขาทำให้เห็นว่าทั้งสามชั้นเนี้ยค่ะเนี่ยหนึ่ง สองสาม บางครั้งทำงานได้เอง
อืม
ไม่ต้องมีเราเขาก็ทำงานได้
อืม
และเราไม่ได้ไปมีส่วนของการอยู่ในทั้งสามชั้นนี้เลย
อืม
เราแค่มีส่วนเข้าไปรู้เห็น มีส่วนเข้าไปร่วมรับผิดชอบหรือมีประสบการณ์บางอย่าง
อืม
แต่โดยหลักๆแล้วเขาทั้งสามชั้นเนี่ยทำงานได้เอง มีความเชื่อมโยงกันเองโดยอัตโนมัติ
อืม
สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี มันคือระบบนิเวศ
อืม อืม
ของโลกธรรมรูปธรรมและนามธรรม โดยที่มีเราเป็นนั่งมองอยู่ที่เป็น observer แต่ว่าเราเนี่ยแหละเข้าไปยุ่ง
อืม
หมุนไปกับพวกเขาอะค่ะ อย่างที่บอกว่าพวกเขาจะหมุนตลอดเวลาเหมือนอิเล็กตรอนอะ
อืม
หมุนตลอดเวลาไม่เคยหยุด นะคะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องนิ่งๆเนาะเพราะว่าถ้าเรายัง
ใช่
ไม่นิ่งเราก็จะหมุนตามเขาจนเราไม่เห็นว่าเราเคลื่อนที่มันเหมือนเรานั่งรถ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหม
แล้วมันมีความมหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งที่ออมเอามาแบบพอเทียบกันปุ๊บอะมันน่าจะใช่และน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันคือจากอันเนี้ยค่ะมันคือเทียบมาจากทฤษฎีอะตอมของนีนโบเดี๋ยวออมเขียนชื่อให้ดูเผื่อใครรู้จักนีนโบ นะคะ
รู้จักเคย
วิชาเคมี
เคย ดูใน ออฟเฟนไฮเมอร์
อ่าใช่ทฤษฎีอะตอมของนีนโบอันนี้คือโครงสร้าง
อืม
นีนโบเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเดนมาร์กนะคะเขาคิดโครงสร้างอันเนี้ยขึ้นมาจากการทดลอง การ ดูการเคลื่อนไหวของอะตอมของไฮโดรเจนแล้วก็วาดอันเนี้ยออกมานะคะซึ่งโครงสร้างอันเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันคืออิเล็กตรอน
อืม
อะตอมนะคะทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าอะตอมอะตอมเป็นภาษากรีกนะแปลว่าไม่มีอะไรจะเล็กไปกว่านี้ได้อีกละ แต่เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะมีนักวิทยาศาสตร์เจอควาร์ก
อืม
<laughs> ซึ่งเล็กไปกว่าอีกใช่ค่ะแล้วก็อันเนี้ยอ่ะเอาแค่ทฤษฎีอะตอมของนินโบก็พอนะคะเขาบอกว่าเวลาที่อิเล็กตรอนนะคะเขาจะเคลื่อนที่เอาวาดใหม่นะขอเอาใช้สีนี้ละกันอิเล็กตรอนค่ะมันจะมีอยู่เขาอยู่เป็นชั้นๆอันเนี้ยเรียกว่าออร์บิทัลนะคะ
ที่เล็กกว่า อืม
อยู่เป็นชั้นๆซึ่งเวลาที่อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยค่ะจะกลับเข้ามาข้างในเนี่ย จะกลับเข้ามาข้างใน เขาจะคายพลังงาน
อืมคายพลังงาน
ใช่คายพลังงาน หรือที่เรียกว่า exothermic reaction ก็คือการคายพลังงานหรือว่า exothermic reaction แต่นะคะแต่ถ้าอิเล็กตรอนเนี่ยจากวงนอกสุดเนี่ยจะออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกเขาต้องดูดพลังงาน หรือ endothermic reaction นะคะเอาเขียนให้ดูก็ได้
แล้วถ้าเป็นจรวดที่ออกจากโลกที่เขาต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการออกจากวงโคจร
อ่ะโอเคคำถามนี้ดีมากค่ะสมมุติตรงนี้เป็นโลกแล้วกันนะสมมุติตรงนี้เป็นโลกมันจะมีแรงโน้มถ่วงค่ะ
อืม
เนี่ยที่มันวนหมุนกันอยู่ได้แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีแรงดึงเข้าหาศูนย์กลาง
อืม
โลกเราก็เหมือนกันโลกเราก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะเวลาที่จะ หนีแรงโน้มถ่วงอ่ะมันต้องดูดพลังงานเข้าไป
อืม
เอาพลังงานเข้าไปเพื่อให้มันพ้น จากแรงโน้มถ่วงและพ้นจากแรงดึงดูด
อืม อืม
นะคะ ต้องใช้พลังงานมหาศาลเลย คำว่าดูดในที่นี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงแบบนี้ค่ะพี่ทีเจ เวลาที่เราเอาตัวเองออกมาข้างนอกเนี่ยเราใช้พลังงานเยอะมากเลยเนาะ
อืม
เราก็จะดูดรูปธรรม ดูดโลกธรรม ดูด <chuckles> อะไรทั้งหลายมาเป็นของตัวเราเอง
อืม
มันจะมีแรงยึดอะค่ะ มีแรงเนี่ยของฉัน เนี้ยของฉันนะ
พยายามขนขวายหาสิ่งนั้นสิ่งนี้อืม
ใช่สะสม ใช่ ดูดเข้ามาใส่ตัวเอง ดูดเข้ามาใส่ตัวเอง ดูดพลังงานเข้ามานะคะ ดูดดูด
อืม
ดูด อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นวัตถุทั้งหลายนะคะ คือการเอาเข้ามาไว้กับตัวเอง
อืม
ตัวเราก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
พอตัวเราหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เวลาหมุนเนี่ย อิเล็กตรอนมันก็จะเหมือนกับแบกพลังงานไปด้วย หมุนไปเรื่อยๆ หมุน
อืม
หมุน หมุนไปด้วยความหนักไปเรื่อยๆ หมุนไปด้วยความหนักไปเรื่อยๆ ทีนี้แต่ถ้ามันเป็นคายพลังงานล่ะ อยู่พลังงานชั้นนอกๆอ่ะมากแล้ว เวลาจะกลับเข้ามาเนี่ยมันคายพลังงานนะ
อืม
มันปล่อยการยึดเหนี่ยวนะ คลายออกแล้ว ฉันไม่เอาอะไรแล้ว
อืม อันนี้นึกถึงช็อตเวลาเรานั่งสมาธิกลับมานิ่งๆมันคือการย้อนกลับมา
ใช่ ใช
มันคือการคลายมันคือการปล่อยวางอย่างนี้ใช่ไหม
่ ออมมองว่ามันเป็นการเดินทางของปัญญาค่ะ
อืม
ว่าที่สุดแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่เรายึดเอาไว้เนี่ยดูดเข้ามาหาตัวเยอะๆเนี่ยทั้งในส่วนของรูปธรรมโลกธรรมเนี่ย มันหนัก
อืม
พอมันหนักมากคือมีเยอะมากแล้วแบกมาจนเยอะแล้วเต็มหลังแล้วหลังแอ่นแล้ว
อืม
ขอพักแล้วกันไม่เอาแล้วกลับค่ะ
อืม
ปัญญาเราจะเดินทางกลับเข้าหาศูนย์กลางด้วยตัวของเขาเอง
อืม
ว่าไม่เอาแล้วและวางทีละชั้นมันต้องเริ่มจากเข้าใจโลกและวางโลกก่อน
อืม อืม
เข้าใจรูปและวางรูปตาม และมองกลับมามองเห็นนามธรรมนามธรรมก็คือขันธ์อีกสี่ขันธ์
อืม
ที่พระเจ้าบอกไหม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ค่ะมันจะอยู่ในส่วนของนามธรรม และเมื่อเราเข้าใจแล้วเราวางเขาได้ค่ะเราก็จะกลับเข้าหาศูนย์กลางคือตรงตาพายุที่มีความสงบนิ่งและเป็นนิรันดร์
อืม
เราจะเห็นว่าพายุพวกนี้ค่ะการหมุนวนทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นเฉพาะกิจใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้เกิดพายุตลอดเวลาแต่ในใจเราเนี่ยมันเกิดวัฏฏะคือเกิดการหมุนวนตลอดเวลาเลย
อืม
นะคะแต่ในระยะเวลานี้เราก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะเรายังต้องอาศัยโลกอาศัยรูปอาศัยนามอยู่
อ่า ใช่
แต่ว่าถ้าเราเหนื่อยเราก็แวะไปพักตรงนี้ได้ถ้าใครเจอที่พักตรงนี้ได้เจอที่แวะตรงนี้ได้เอาว่าโชคดีนะ
อืม
คะเพราะว่าเราจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตกับนามกับรูปกับโลกได้ดีมากเลยนะคะ
อืม
นี่คือความลึกเข้าไปอีกในการรู้จักตัวเองค่ะพี่ทีเจ
อืมมันต้องทำความเข้าใจเนาะ
แล้วอะไรพวกนี้ค่ะเข้าใจด้วยสมองก็จะระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเข้าใจด้วยใจจริงๆด้วยเราที่เราเห็นเขาจริงๆแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นความ โล่งเบาสบายในอีกระดับหนึ่งได้เลยนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะออกมามีชีวิตที่แบบอ่ะโอเคฉันพักมากพอแล้วฉันมีพลังงานมากพอแล้วเราก็จะชิฟออกไปชั้นนอกสุดเนี่ยได้เร็วกว่าคนอื่นด้วย
อืม ก็อันนี้คล้ายๆเหมือนกำลังเล่าแผนที่เนาะ
<chuckles>
แต่ว่าก็เป็นแผนที่ระดับ
ใช่เลย
มันจะมีเวลาเราพูดว่าแผนที่มันจะมีแผนที่ละเอียดแผนที่หยาบๆที่ความสูงระดับ100 เมตร1 กิโลอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแผนที่หยาบละเอียด
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วพอเราเข้าใจได้แบบเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาบาลีเราอาจจะเรียกว่าวสี คือการขยับอะ
อืม
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะค่ะ
อืมอืม
ขยับมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ เนี่ยอยู่ตรงกลางนี่ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ได้หมดเลย อยู่ทุกที่ เพราะว่าเข้าใจแล้ว
อืมอืม
อืม
โอเค
ค่ะ
โอ้ดีจัง
ค่ะ แต่ว่าส่วนมากอะคนจะไม่ค่อยเข้าใจ เราก็จะหมุน หมุนไปกับเนี่ยวงพวกเนี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเหนื่อยทุกวันเลย หมุนไม่มีวันจบด้วยนะ เนี่ยมันไม่มีทางออกอะ <chuckles>
อืม
คือหมุนแบบไม่มีทางออก เราก็จะรู้ เราต้องแบบว่าเหมือนกับหาทางออกมาจากวงโคจรนี้ด้วยการมาอยู่นิ่งๆ เพื่อให้เห็นการหมุน
อืม อืม
แล้วก็ปล่อยเขาหมุนไป นานๆทีเราก็เข้าไปหมุนกับเขาสักทีหนึ่ง อะไรอย่างงี้
อ่า
อืม ค่ะ
จะได้มีสีสันเล็กๆ
ใช่
นิดหน่อยเนาะ
แล้วเวลาที่เราตามอะ เราตามหาความสุขใช่ไหมคะ ตามหาความสุขจากโลก ตามหาความสุขจากรูป ตามหาความสุขจากนาม แต่แท้จริงแล้วความสุขที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงกลางเนี่ย มันอยู่ในเราทุกคนเลย
อืม
อืม
โอ้ฟังมาตลอดนี่แบบ คือ ระดับในการทำความเข้าใจตั้งแต่ความไม่รู้ที่เราเกิดมาแล้วเราไม่รู้อะเนาะแล้วเราก็ค่อยๆทำความเข้าใจจากอุปนิสัยจากนักจิตวิทยาที่เขาแบ่งประเภทคนไว้อย่าง
อืม ค่ะ
DISC นพลักษ์หรือ Myers-Briggs หรือ Clifton Strength ก็ตามเนาะแล้วก็ อันนั้นก็เป็นเรื่องดีมากๆเนาะแล้วก็พอเราทำความเข้าใจในระดับนั้นปุ๊บเราก็มาทำความเข้าใจในระดับตัวเองมากยิ่งขึ้น จากรูปที่ออมวาดเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จากที่เราเคยเข้าใจว่าเราต้องตามหาความสุขจากโลกไปเรื่อยๆหาคนนู้นคนนี้มาเสิร์ฟให้เราเรื่อยๆ
อืม
ใช่ไหม พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะ เราได้เห็นเลยว่าอะไรพวกเนี้ยเรามีได้นะ แต่ว่าถ้าไปอยู่กับเขามากๆเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ได้ทำให้เราถึงที่สุดแห่งความสุขนะ
อืม
นะคะ แล้วพอเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ มันสบายเลยอะว่ามันจะอยู่ตรงไหนของโลกก็ได้ ของรูปก็ได้ ของนามก็ได้ เพราะว่าเรามีที่พักที่เป็นตาพายุที่มันสงบที่สุดแล้ว
อืม
แวะไปอยู่ตรงนั้นได้ตลอดเลย
อืม
นะคะ อะไรก็ตามที่มันอยู่ข้างนอกตาพายุเนี่ย เขาหมุนของเขาเป็นเรื่องของธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็เข้าใจ
อืม
เขา
ก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนเขาเนาะแต่เป็น
ใช่ ไม่ได้ไปเปลี่ยน
เข้าใจเขาอืม
ใช่ เข้าใจแล้วเราก็อยู่ของเรา แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ของเขา merge กันได้เป็นบางส่วน โอเค
ครับก็สำหรับในตอนนี้ก็ อะไร เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจที่
ลึกนะ
ลึกพอสมควรเลยนะครับก็ ไว้ติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับก็วันนี้
ลากันไปก่อนค่ะ ถ้าใครมีอะไรอยากให้เราพูดคุยกันเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ